ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แต่ว่าเมื่อวานนี้กลับมีคนไปพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ในลำธารคาดว่าอาจจะถูกฆาตกรรมเนี่ยนะคะล่าสุดวันนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบินด่วนลงพื้นที่ด้วยตัวเองไปคลี่คลายคดีการเสียชีวิตนะคะเรามีความคืบหน้าในเรื่องนี้เดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
ค่ะวันนี้มีข่าวใหญ่หลายเรื่องต้องตามกันนะคะส่วนประเด็นเรื่องของไฟเซอร์ ยี่สิบ ล้านโดสของคุณหมอบุญวนาสินถึงวันนี้ยังไม่จบนะคะเมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะไปแจ้งเรื่องของ fake news นะคะจะเอาผิดกับทางคุณหมอบุญปรากฏว่าวันนี้คุณหมอบุญให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอีกรอบหนึ่งเตรียมจะไปแจ้งความเอาผิดคุณอัจฉริยะเนี่ยแหละค่ะเรื่องของการหมิ่นประมาทแล้วบอกด้วยว่าจะเรียกค่าเสียหายสูงถึงหนึ่งร้อยล้านบาททีเดียวนะคะจะกลับมาติดตามประเด็นนี้กันค่ะส่วนเรื่องของการทุจริตคุณผู้ชมยังมีให้เห็นเป็นรายวันนะคะตอนนี้บ้านเรากำลังเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า หลายคนเดือดร้อนหลายคนนี่เรียกว่าทนทุกข์ทรมานแต่ปรากฏว่ามันมีกลุ่มบุคคลค่ะบางกลุ่มเนี่ยยังดำเนินการเรื่องของการทุจริตอยู่เลยนะคะนี่มีประเด็นที่กำแพงเพชรค่ะไปเจอคนโกงเงินค่าเสี่ยงภัยโควิด สิบสอง ล้านโอนเงินของรัฐเข้าไปบัญชีตัวเองตั้งแต่มกราคมนะคะเริ่มแรกเดิมทีข่าวมันแชร์ในโซเชียลจนวันนี้ถึงขั้นสสจ.กำแพงเพชรตั้งโต๊ะแถลงยอมรับว่านี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเกิดการโกงกันจริงๆสิบสองล้านเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ค่ะไปเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องราวใกล้ตัวคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ใกล้ตัวสื่อมวลชนด้วยกรณีที่นายกค่ะประกาศบังคับใช้พรกฉุกเฉินนะคะคุมสื่อโดยเฉพาะสื่อออนไลน์ที่เสนอข่าวทำให้ประชาชนหวาดกลัวแล้วก็เสนอข่าว fake news เนี่ยนะคะจนต่อมาค่ะมีตัวแทนองค์กรสื่อเดินทางไปร้องเรียนต่อศาลแพ่งขอให้คุ้มครองชั่วคราวล่าสุดวันนี้มีความคืบหน้าแล้วคุณผู้ชมคะเพราะว่าศาลแพ่งค่ะสั่งคุ้มครองชั่วคราวสื่อนะคะแล้วสั่งห้ามนายกบังคับใช้ข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินเพื่อควบคุมสื่อด้วยนะคะ วันนี้ความคืบหน้าเกิดขึ้นในช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะศาลแพ่งรัชดาภิเษกได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวในคดีที่ทนายความพร้อมด้วยตัวแทนสื่อออนไลน์รวม สิบสอง แห่งยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการสบคและขอให้ศาล